ไป รับชมข่าวในแวดวงของหุ้นกู้บ้าง เพราะว่า SCBX นะครับเพิ่งมีการประกาศนะครับว่านักลงทุนได้มีการตอบรับหุ้นกู้เนี่ยทะลุเป้า 50,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายรายย่อยผ่านช่องทางดิจิทัล 100% และเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ คุณอาทิตย์นันทพิทยาครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท SCBX จำกัดมหาชนนะครับเปิดเผยว่า SCBX ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ครั้งแรกจำนวน 6 ชุดครับมูลค่ารวมกัน 50,000 ล้านบาทนะครับให้แก่ผู้ลงทุนประชาชนทั่วไป ผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในรุ่น PO นะครับที่เสนอขายแก่ประชาชนเป็นการทั่วไปนั้น มียอดจองซื้อเต็มวงเงิน 15,000 ล้านบาทอย่างรวดเร็วบริษัทจึงได้เพิ่มหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายเพิ่มเติมนะครับหรือว่าหุ้นกู้กรีนชูอีก 10,000 ล้านบาท รวมเป็นมูลค่าเสนอขายทั้งสิ้น 25,000 ล้านบาท ส่งผลให้หุ้นกู้ SCBX ครับเป็นหุ้นกู้ที่เสนอขายบุคคลธรรมดาผ่านช่องทางดิจิทัลแบบ 100% ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมาฮะความสำเร็จในการเสนอขายหุ้นกู้ SCBX ครั้งนี้นะครับสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพในการดำเนินธุรกิจของกลุ่ม SCBX ถึงแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกจะมีความผันผวนก็ตาม โดยทาง SCBX นะครับจะนำเงินทุนที่ระดมได้ในครั้งนี้ไปใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดตามแผนงานที่กำหนดไว้ในการสร้างการเติบโตและเพิ่มมูลค่าของกิจการของกลุ่มในระยะยาวตามแผนยุทธศาสตร์ยานแม่นะครับที่จะนำพากลุ่ม SCBX เดินหน้าสู่การเป็นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีการเงินชั้นนำในระดับภูมิภาคครับ
ถือเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ และการระดมทุนในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดศักยภาพการดำเนินธุรกิจของบริษัทแล้วค่ะ